ของสมาคมประกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับเรื่องของการประกันภัยในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับเกณฑ์เคลมประกันโควิดนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าการเคลมประกันโควิดเนี่ยหลายคนนะคะ ก็มีการแชร์เรื่องของการขายไม้สวอปด้วย เพราะว่าหลายคนอยากติดโควิดค่ะ เพราะว่าอยากได้เงินประกันนะคะตอนนี้เนี่ยสำหรับประกันโควิดค่ะ ระยะหลังเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่ามีปัญหาสะสมมาค่อนข้างจะยาวนานเลย เนื่องจากว่าผู้ติดเชื้อโอมิครอนเองก็กลับมาสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลายบริษัทก็ปิดตัวไปนะคะ เพราะว่าไม่คาดการณ์มาก่อนว่าผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ยมันจะพุ่งสูงขนาดนี้หลังจากที่ในช่วงปี หกสาม ก็เรียกว่าเป็นปีทองของประกันเลยนะคะ เติบโตกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงปี หกสี่ เราก็จะเห็นว่าภาพรวมบริษัทประกันย่ำแย่ทีเดียวนะคะ เร็วๆมานี้ค่ะก็มีกระแสข่าวออกมาอีกแล้วนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลมเบี้ยประกัน โดยบริษัทประกันชีวิตจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายวันสำหรับผู้ที่เอาประกันภัยที่ป่วยเป็นโควิดก็ต่อเมื่อมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เท่านั้นค่ะ ล่าสุดวันนี้สมาคมประกันชีวิตไทยก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวนะคะ ไปดูในรายละเอียดกันนิดนึงค่ะ อย่างเช่นเรื่องของการให้ความคุ้มครองตามสัญญาเพิ่มเติมการประกันสุขภาพนะคะ สัญญาเพิ่มเติมหรือการประกันภัยสุขภาพเป็นสัญญาที่ให้ความคุ้มครองรักษาแบบผู้ป่วยในหรือผู้ป่วยนอก ซึ่งคำว่าผู้ป่วยในนะคะ ก็คือการที่จะต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ เป็นการรักษาจากการบาดเจ็บการป่วยก็คือนอนพักนะคะ หรือว่าค้างคืนที่โรงพยาบาล ส่วนผู้ป่วยนอกก็หมายถึงคนที่เข้ามารักษาแล้วไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเข้าอยู่เป็นผู้ป่วยในนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยภาคธุรกิจประกันใดที่ให้ความ ที่ผ่านมาธุรกิจประกันภัยได้ให้ความร่วมมือในการดูแลเยียวยาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด โดยขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมออกไปมากกว่าเงื่อนไขของกรมธรรม์ อย่างเช่นก็ดูแลในส่วนของการรักษาพยาบาลด้วย ในหอผู้ป่วยเฉพาะกิจหรือว่า Hospital ค่ะ หรือว่าโรงพยาบาลสนาม หรือการจ่ายค่ารักษาพยาบาลแบบ Home Isolation รวมถึง Community Isolation ซึ่งก็เป็นการหาความร่วมมือกันระหว่างภาคธุรกิจและสำนักงานคปภ.นะคะซึ่งมีคำสั่งอนุโลมให้บริษัทจ่ายความคุ้มครองเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด โดยบริษัทประกันชีวิตไม่ได้คิดเบี้ยประกันเพิ่มเติม ผู้ที่ติดเชื้อที่มีอาการนะคะ โดยถึงอาการที่รุนแรงเลย หรือว่าอาการจะน้อยก็ตามเนี่ย ผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ป่วยในหรือว่าเป็นผู้ป่วยนอกตามเงื่อนไข สัญญาเพิ่มเติมการประกันภัยสุขภาพและแนวทางการรักษา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามแนวทางปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุข ที่ได้ออกมาตรฐานทางการแพทย์ในการรักษาตามสภาวะการของโรคในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขได้ออกแนวปฏิบัติการรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จะเข้าเป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาล จะต้องมีความจำเป็นทางการแพทย์และมาตรฐานทางการแพทย์ตามหลักการของกระทรวงสาธารณสุขข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งก็คือว่าเมื่อมีอาการไข้สูงเกินกว่า สา สิบเก้า องศาเซลเซียส ระยะเวลานานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หายใจเร็วกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ ออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือจำเป็นต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตามดุลพินิจของแพทย์ สำหรับในเด็กถ้าหากว่ามีอาการหายใจลำบากซึมลง ดื่มนมหรือทานอาหารน้อยลง ภาคธุรกิจประกันภัยแล้วก็ประกันชีวิตเนี่ยได้ให้การคุ้มครองตามเงื่อนไขของสัญญาเพิ่มเติม การประกันภัยสุขภาพและแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอด แต่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ภาคธุรกิจประกันก็ได้หารือร่วมกันนะคะ ในแนวปฏิบัติเพื่อจะปรับปรุงเพิ่มเติมไม่ให้เกิดความสับสนของผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และการพิจารณาจ่ายค่าสินไหมทดแทนยังคงเป็นไปตามเงื่อนไขของสัญญาทุกประการโดยไม่ได้กระทบกระเทือนต่อสิทธิการเรียกร้อง หรือลดทอนสิทธิประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยแต่อย่างใดค่ะการเรียกร้องผลประโยชน์ค่าชดเชยรายวันจากการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ตามเงื่อนไขของสัญญาเพิ่มเติมค่าชดเชยรายวันจากการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ภาคธุรกิจประกันชีวิตจะจ่ายผลประโยชน์ค่าชดเชยรายวันจากการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลให้กับผู้เอาประกันภัยที่เป็นผู้ป่วยในที่มีความจำเป็นทางการแพทย์ ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเพื่อการรักษาการบาดเจ็บหรือการป่วยเท่านั้น แต่ไม่ครอบคลุมการขาดรายได้จากการพักฟื้นหรือว่าการกักตัวนะคะ ซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ภาคธุรกิจประกันภัยเองก็มีการอนุโลมจ่ายค่าชดเชยรายวันสำหรับการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล รวมไปถึงผู้ป่วยที่มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่ต้องเข้าพักรักษาตัวในกลุ่มของผู้ป่วยในกลุ่มของ Hospital หรือว่าโรงพยาบาลสนามด้วย จนถึงปัจจุบันบริษัทประกันชีวิตก็ไม่ได้คิดเบี้ยประกันภัยเพิ่มเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ปกติภาครัฐเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ถ้าหากว่าผู้ป่วยรายใดมีประกันสุขภาพ มีบริษัทประกันชีวิต บริษัทประกันชีวิตเนี่ยแหละจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเป็นลำดับแรก ตามที่โรงพยาบาลที่ทำการรักษาเรียกเก็บตามผลประโยชน์ที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์ค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามมติครม.เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงสิ้นเดือนมกราคมก็มีกรณีของอาคเนย์ประกันภัยที่ประกาศยกเลิกการประกอบธุรกิจ ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกค่ะของการยกเลิก หลังจากที่เจอสภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็สิ่งที่กระทบอย่างหนักเลยก็คือกลุ่มของแพ็กเกจแบบเจอจ่ายจบในช่วงท้ายของปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีเคสของ เอ่อ อย่าง The One ประกันภัยนะคะ Asia Insurance รวมถึงเคสของสินมั่นคงประกันภัยที่ออกมาประกาศนะคะว่าได้รับผลกระทบอย่างยิ่งเลยต่อแพ็กเกจแบบเจอจ่ายจบ และ ก็เลยต้องประกาศนะคะที่จะเลิกประกอบธุรกิจไปนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวดังทีเดียวนะคะ ในขณะที่กลุ่มของผู้เอาประกันภัยเองก็เรียกร้องค่ะถึงประเด็น เรื่องเอ่อความชัดเจนนะคะในการรับเอาประกันภัยจากผู้ที่เป็นบริษัทประกัน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมากนะคะ ระหว่างเงื่อนไขของทางคปภ.เองที่ออกมานะคะ ซึ่งท่าทีเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะให้ความสำคัญกับผู้เอาประกันภัย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าทางบริษัทประกันเองก็รู้สึกว่าคปภ.ไม่ควรจะทำตัวเป็นคนที่คุ้มครองผู้บริโภคอย่างเดียวนะ คุณต้องคุ้มครองทั้งระบบของการประกันภัยด้วย เพราะฉะนั้นก็มีการฟ้องนะคะ เรื่องของเลขาคปภ.ไปเหมือนกันค่ะ ในกรณีที่ผ่านๆมาที่เราได้เห็นข่าวได้รับรู้รับทราบกันนะคะ